ความได้เปรียบของซีรัปสำเร็จรูปเราก็ไม่ต้องมากังวลในเรื่องของการตกผลึกแค่เราเอามาดัดแปลงให้เข้ากับสูตรหรือว่าความชอบของเรา สวัสดีครับผมชื่อนนท์นะครับนนทวัฒน์ โรจนศักดิ์ชัยเป็นเจ้าของร้าน Brix Dessert Bar นะครับแล้วก็จบการศึกษาจากสถาบันเลอกรองเบอร์ดุสิตครับ แล้วร้านเราเน้นในเรื่องของวัตถุดิบที่มีคุณภาพดีนะครับอย่างเช่นน้ำตาลก็ต้องเป็นน้ำตาลที่มีคุณภาพที่ดีนะครับความได้เปรียบของซีรัปสำเร็จรูปมันมีความสะดวกสบายในการใช้งานมากแล้วเราก็ไม่ต้องมากังวลในเรื่องของการตกผลึกแค่เราดัดแปลงให้เข้ากับสูตรหรือว่าความชอบของเรา อย่างที่ร้านนะครับเราก็ใช้ไซรัปมิตรผลอยู่แล้วนะครับมีหลายเมนูที่เราใช้ก็อย่างเช่น Croissant Raspberry นะครับเราใช้ไซรัปมิตรผลเนี่ยมาทาตรงผิวของ Croissant Raspberry นะครับเพื่อเพิ่มความเงางามของขนม อย่างอัลมอนด์ Croissant ของเรานะครับเราก็จะมีการชโลมน้ำเชื่อมมิตรผลลงไปนะครับเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็เพิ่มความหวานนิดๆนะครับลงไปในขนมของเรานะครับอย่างร้านผมเป็นร้านขนมหวานนะสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำตาลและก็น้ำเชื่อมที่มีคุณภาพดีนะครับอย่างมิตรผลเนี่ยเราก็ใช้มาโดยตลอดมีความมั่นใจในคุณภาพและก็ความสะอาดของมิตรผลอยู่แล้วครับก็อยากจะฝากถึงน้องๆคืออยากให้มีความอดทนไม่ย่อท้อมีความรักในสิ่งที่ทำนะครับรักมันจริงๆลงไปกับมันจริงๆอะครับก็จะประสบความสำเร็จทุกคนแน่ๆครับ